สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ ลงทุนลงไปในบ่อแล้วครับ ให้พี่น้องได้ดูกันจะจะ Develon by Doosan dx สองสองศูนย์ เอ สอง เจอเหนียวหนืดครับ ถ่ายคลิปสั้นได้ชมกันหน่อย ศูนย์จุดเก้าสอง ลูกบาศก์เมตร bucket ของเขา ประกอบที่แดนแผ่นดินใหญ่ครับสำหรับ Develon by Doosan หรือว่า Made in China เครื่องยนต์ดูซานปั๊มดูซานตัวเดินดูซาน เออ เอฟ เอ็ม สาม เอ็ม ตั้งรับครับ มาเมื่อกี้นี่สวยนะ ทุกอย่างชุบแข็งมาแล้วครับชุบ hard chrome มาหมดแล้ว สดจริงๆครับ สดจากแดนแผ่นดินใหญ่ เครื่องยนต์ปั๊ม ตัวเดินหลักๆนำเข้าจาก South Korea ครับ โรงงานประกอบที่ แดนแผ่นดินใหญ่ จัดให้ เจอของแข็งเป็นไงครับ เหนียวหนืดถือว่าแข็งนะพี่น้อง เออ มีเสียงครางครับ Develon ดีเวล Develon ก็ย่อมาจาก Develop นะครับ Develop Onward นะครับ พัฒนาก้าวไปไม่หยุดยั้ง ไปข้างหน้า เดินหน้าไม่มีถอยหลัง ว่าสารพี่น้องแปลเป็นไทยนะ อุกี ศูนย์จุดเก้าสอง ครับลูกบาศก์เมตร แต่ว่าสามารถเลือกได้นะ หนึ่งจุดสอง คิว ก็ได้ครับ ช่วงล่างใบแท็ก แปดสิบ เซนลดเลยเจ็ดตัวกาดข้างละตัว แคเรียสองตัว ไฟข้างหน้านี่สี่ครับสี่ดวง ข้างหลังอีกหนึ่ง โอ้ใช้เวลาประมาณ สามนาทีครับ เอา เอฟ เอ็ม สาม เอ็ม ครับสองร้อยสี่สิบพลังมาฮีโน่สิงห์ไฮเทค หัวปลาดุกมาด้วยครับฟุโซ่ ไรพันดี โอ้แกถอดรองเท้าขับนะ ลายไปปิ้งมีให้พร้อมครับ ลายแยกหรือว่าลายแยกซื้อหัวแยกมาก็ใช้ได้เลย นะครับ ค่าตัวน่าจะสามลังกลางๆครับ อ๋อ จัดเต็มปุ๊บแล้วครับ โอ้ เดี๋ยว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  กองดินไว้ด้วยสิลูกพี่ เดี๋ยวกันไหลครับกันไหล ถ่ายแนวตั้งให้พี่น้องได้ชมกันหน่อยครับ กดลงไป เอวใหญ่ครับเอวใหญ่อยู่ เอวนี่ชุบแข็งมาครับ สำหรับ Develon by Doosan ตัวเดินก็ชุบเฟือง แพในเล็กรอก็ จัดมาเหมือนกันครับ สลักชุบฮัตโครมมา ปั๊มนี่ผลิตที่ดูซานนะครับเกาหลีใต้ ก่อนนี้เป็นเดวูน้องสมัย เป็นเดวูนะโอ้ <laughs> เฮ้ยโดนอะไรเอ่ย สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck เหนียวเหนียวหนืดหนืดมาดูกันลูกกี่ห้าฟันครับ โอ้ช้าแต่ชัวร์ หูมาม เชื่อมนอกเชื่อมในเสริมด้วยแผ่นเหล็กสามแฉกกระบอกไฮดรอลิกสี่ตัวนั้นสีสีเทา สีส้มครับ โอ้ใช้เวลาประมาณสามนาทีนะ ในการตักขึ้นสิบล้อครับ อุโซ่ครับ หก เอ็ม หก เอ็ม หกศูนย์ สองสี่พี่น้อง โอ้ อากาศร้อนมากครับที่เมืองภูเขาไฟ เดี๋ยวน่าจะมีฝนตกมาครับนะ ฝนตกบ่อยช่วงนี้หน้าฝน ก็ช้าๆได้พลาเรียบงามพี่น้อง เอา อุโซ่ครับโอ้ <laughs> มา เก๋ามากครับยกล้อโชว์อย่างนี้โอ้โห สุดๆคันนี้ แรงได้ใจจริงครับ จบได้ด้วยซานหรือว่า Develon by Doosan ครับ ดี เอ็กซ์ สองสองศูนย์ เอ สอง จากแดนแผ่นดินใหญ่ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ